แม่สี่แล้วก่อนไม่สามแล้ว
ไม่ไม่ค่อยสบายเจ้าค่ะ
เป็นโรคอะไรลูก
ไม่ทราบค่ะบางทีก็เหมือนกับมีอะไรมันอยู่ที่ตา แล้วก็มันขึ้น
มีอะไรนะ
บางทีก็เหมือนมีอะไรอยู่ที่ตา
อยู่ที่ตามันขึ้นแล้วก็ที่หัวแล้วก็ทำให้ใจสั่น
ขึ้นขึ้นลงลงหรือเปล่า
แบบมันขึ้นลงบางทีมันเป็นเหมือนวิ่งแล้วมันขึ้น
เป็นมากี่ปี
สองปีกว่าแล้วเจ้าค่ะ
สองปีกว่า
แล้วก็บางที ใจเราคิดอย่างนี้แต่มันเหมือนมีอะไรคุมในจิตเราให้คิดอย่างอื่น
ใจเราคิดแบบหนึ่งแต่มันมีอะไรคุมในจิตให้คิดอย่างอื่นไปครับ
ตอนนี้ปกติยัง
อะไรเจ้าค่ะ
มาตอนนี้ปกติยัง
ตอนอยู่ในเนี้ยตอนเนี้ยณจุดเนี้ยปกติหรือเปล่า
ยังค่ะแต่
ตอนนี้ไม่ปกติ
ยังยังยังค่ะ
มีเรื่องอะไรมีเรื่องผีมีเรื่องอะไรป่ะเข้ามาใกล้
เวลา เวเวลาหลับลงหลับตาลงมันก็เหมือนกับไปเห็นแต่ผีเห็นแต่อะไรอย่างนี้
จะได้ผีเอาผีออกมาเลย ผีเอ้ย เอาไงเป็นญาติหรือเปล่าบรรพบุรุษหรือเปล่า
อ่าพวกเขมรมาอยู่ที่แล้วเขาก็อยากได้ที่เราเจ้าค่ะ
เขาเห็นยึดที่เธอไปเหรอ
โดนของ
จะมันมันอยากไม่อยากไม่อยากได้ที่ของเราพี่สาวเราน่ะไปไปได้ผัวเขมรจังหวัดสระแก้วค่ะตาพระยา
จังหวัดอะไร สระแก้วเหรอ
ค่ะ
แล้วเป็นของเราเหรอ
ที่ที่มันเป็นของเราแต่ว่าเขามาอยู่แล้วทีนี้พอเราไปเอาคืนเนี่ยเขาก็
เขาไม่ยอม
ไม่อยากออกอ่ะ
เอาตำรวจไปเรียกมันดิ
พี่สาวอยู่ใช่ไหม
เขาออกไปแล้วออกไปแล้วแต่ว่ามีเรื่อง
เจ้าตัวมันออกไปแล้วเหรอ
ออกไปแล้วแต่ว่ามันมีเรื่องมีราว
ผีมันอยู่กับเราเหรอ
น่าจะใช่เขาว่าเป็น
เอากินน้ำมนต์ไปไม่เป็นไรเพราะผีทำบุญให้มันไป
เขาว่าอสุรกายเจ้าค่ะ
ช่างมันสูญเซินช่างมันไอ้สูรกาย ออกไปกลับบ้านไม่ได้แล้วกลับไปกับเจ้านายมันไป
นี่นี่ค่ะที่หัว
พุทธังธรรมัง อสุรกายเอ้ย อย่าไปยุ่งกับเขาทำไมกลับไปบ้านได้แล้วกลับไปกัมพูชาได้แล้วไป เอากินน้ำมนต์เข้าไป
หลวงพ่อเจ้าค่ะเวลากลางคืนนอนก็เหมือนกับ
ดังๆ
เวลากลางคืนนอนมันเหมือนกับมี คนมาร่วมเพศเราเจ้าค่ะ เราก็แบบแล้วหลับไปเห็นแต่ผีเราเห็นไปอยู่แต่ใน ที่เขมรเจ้าค่ะ
ผีมันมาผีมันมาล่วงเกินเรานั่นแหละ ไม่เป็นไรไล่มันออกไป
เจ้าค่ะ
เอามันเอาเอาหัวมันเด็ดไปจิ้มมันหน่อยเดี๋ยวมัน
ที่ตาตรงนี้แบบมันขึ้นมา
เอามาเข้ามาใกล้ๆ ไอ้ผี เอาบุญเอากุศลไป ออกจากร่างนี้แล้วเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย อิติปริงสะอิติปริงตาอิติโพธิมุนโตอิติปิโสจเตนะโมอายนะโพนะโตอิทธาทันสีเนขมปัญญาวะกันติสัจจายุทธายโวคนันเตติเสตโตยถาคงคาโสตังมาลาเสนาปาติธาตุปลังสุปานุภานิมาลาเสนาติตาทิโสทิสังวิตุเสนเสโต อิติปริงตายุตังวิตาอิติโพธิมุนโตอิติปิโสจเตนะโมอายนะโพนะโตอิทธาทันสีเนขมปัญญาวะ วิริยขันติสัจจาติฐานาเมตตาอุเบกขายุทธโวคนันเตติเสตโตยถาคงคาโสตังมาลาเสนาปาติธาตุปลังสุปานุภานิมาลาเสนาติตาทิโสทิสังวิตุเสนโตอิติปริงตายมุตาอิติโพธิมุนโตอิติปิโสจเตนะโมอายตปุณโตอิทธานสีเนขมปัญญา วิริยขันติสัจจายุทธานาเมตตาอุเบกขายุยุยุทธาโต เมตตาอุเบกขาภายโวคันตันติติสาโตยถาคงคาโตตังมาลาเทนะปาติธาตุปลังสุภามุมาลาเทนะมิตาทิโสทิตังมันเสนโตอิติปริงตายมุตาอิติโพธิมุนโตอิติปิโสจเตนะโมอายตปุณโตอิทธานสีเนขมปัญญาขันติสัจจาอธิฐานาเมตตาอุเบกขายุทธาโยคันตันติโตยถาคงคาโตตังมาลาเทนะปาติธาตุปลังสุภานุมาลาเทนะมิตาทิโสตังมันเสนโต อิติมังสังยุนาดิโพธิมิโตดิวิโสจตุมายุตบุญโตอิทันติเนกมปัญญากันติสัจจายุตโยขนันทาติสีสโตยถังคงคังโตตัมมาลาเตนะปฏิตาตุปลังตุภานุมาเนมาลาเตนะมิตาทิโตเดมตังสิโต อิติมังสังยุนาอิติโพธิมิโตดิวิโสจตุมายุตบุญโตอิทันติเนกมปัญญากันติสัจจา เมตตาอุเบกขายุตโยขนันติสีสโตยถังคงคาโตตัมมาลาเตนะมิตาตุปลังตุภานุมาเนมาลาเตนะมิตาทิโตตังมันโต อิติมังตังวินัมุตาอิติโพธิมุนโตอิติวิโสจเตนะมาเจนพุนโตอิตตันติเนกมปัญญากันติตตายุตโยคันตันติติโตยถังคงคาโตตัมมาลาเตนะปฏิตันตุมาตุนะเวมาเตตาทิโตทิตังมันโตเจนเจโต อิติมังตังวินัมุนโตอิติโพธิมุนโตอิติวิโสตมอาเจนพุนโตอิตตันติเนกมปัญญากันติตตายุตโยคันตันติติโตยถาคงคาโตตังมาลาเตนะปฏิตันตุปลังตุมานุมาเตนะปฏิตันติโตทิตังมันโตเจนเจโตพุทธังออกธัมมังออกทัง ออกไป ออกไป ไปใส่บาตรให้ ถวายสังฆทานให้ออกไป ไป พุทธังลุดธัมมังลุดสังฆัง ลุดออกไป ลุดออกไปสาธุ สลายขายไป อืม ไปออกไปได้แล้ว
อ้าย อ้า อ้า
เอาเขาไปทำบุญให้ไปใส่บาตร ออกไป คืนนี้ไปใส่บาตรให้เขาไป ไป ไปได้ ไม่ใส่บาตรให้มันไป ออกไปได้แล้วไป อืม คืนนี้ไปใส่บาตรให้มันไปใส่หวายสังฆทานให้มันก็ได้ ตามนี้ ไม่ได้ ฮะ
ได้ยังเด็กว่า
เสร็จหรือยังเจ้าขา
ดีขึ้นยังอ่ะ
ดีขึ้น
ก็ได้ บอกว่าผี ที่ ที่อยู่ในตัวที่หลวงพ่อจี้อ่ะรับบุญไปแล้วก็แยกย้ายกันไปตามนี้ ร้อยผีเขมร อ่ะ ว่าไป